แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนฆ้อง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านฝาง รับผิดชอบ สิบ หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังคาเรือน อยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร จำนวนประชากร สี่พันเก้าร้อยหกสิบหก คน ประชากรวัยเด็ก วัยแรงงานมีแนวโน้มลดลง ในขณะที่ผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปัญหาสุขภาพที่สำคัญ ห้า อันดับแรก ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ระบบกล้ามเนื้อ ไข้เลือดออก และระบบย่อยอาหาร นอกจากนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ยังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งนับเป็นปัญหาสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน รพสตโนนฆ้อง ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี บริหารจัดการหน่วยบริการและขับเคลื่อนตามนโยบายค่านิยม เอ็ม โอ พี เอช ผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและระบบสุขภาพอำเภอ ตามนโยบายประชารัฐ โดยใช้พื้นที่เป็นฐานและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง สู่ความเป็นเลิศสี่ด้านด้วยเกณฑ์คุณภาพ ห้าดาว ห้าดี คือ บริหารดี ประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วม บุคลากรดี บริการดี ประชาชนสุขภาพดี ภายใต้วิสัยทัศน์การนำองค์กรของดร.ประภาพันธ์โคมหอม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนฆ้องดังนี้ มีการวิเคราะห์องค์กร กำหนดเป้าประสงค์ จัดทำแผนงานโครงการ มีการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางยุทธศาสตร์ร่วมกัน ทบทวนผลการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ทุกเดือน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล พชต ดำเนินงานร่วมกันกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและระบบสุขภาพอำเภอตามนโยบายของรัฐ ผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและระบบสุขภาพอำเภอ ตามนโยบายประชารัฐ โดยใช้พื้นที่เป็นฐานและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ประเมินความพึงพอใจและรับเรื่องข้อร้องเรียน ผลการดำเนินงานไม่พบข้อร้องเรียนมีการบริหารงานยึดหลักธรรมาภิบาล มีแผนเงินบำรุง ระบบแผนฟิน ระบบเกณฑ์คงค้าง วิเคราะห์สถานการณ์เงินบำรุงรายไตรมาส ปัจจุบันมีเงินบำรุง หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม สะดวกสบายแก่ผู้มารับบริการ ภายใต้สโลแกน บริการด้วยหัวใจ ภายใต้มาตรฐาน พัฒนางานสู่ความเป็นเลิศ มีการจัดทำข้อมูลสถานการณ์โรคที่ต้องเฝ้าระวังย้อนหลัง ห้า ปี ผ่านเครือข่าย เอส อาร์ อาร์ ที มีแผนพัฒนาความรู้และถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน มีการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ Go Excellence โดยกำหนดเป้าประสงค์กลยุทธ์ จัดทำแผนงานโครงการ นำกลยุทธ์สู่การปฏิบัติจำนวน สิบ โครงการดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พี โฟร์ พี Excellence มีแผนงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกกลุ่มวัย การควบคุมป้องกันโรค ความปลอดภัยทางอาหาร การจัดการสิ่งแวดล้อมและพัฒนาคุณภาพสถานบริการทุกปี ยุทธศาสตร์ที่ สอง Service Excellence มีแผนงานโครงการตามพระราชดำริประกอบด้วย โครงการฟันเทียมพระราชทาน โครงการพัฒนาและสร้างเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์และเด็กปฐมวัย โครงการคัดกรองพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ดำเนินการพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิ โดยจัดตั้งทีมหมอครอบครัวรับผิดชอบแต่ละชุมชน ภายใต้มาตรฐาน ดี เอช เอ พี ซี เอ ยุทธศาสตร์ที่ สาม People Excellence มีการพัฒนาความรู้แก่ อสม อสค ผู้ดูแลผู้สูงอายุ มี caregiver จำนวน สิบเจ็ด คน อย.น้อยในโรงเรียน ติดตามเสริมพลังในการปฏิบัติงานทุกเดือน นำผลการวิเคราะห์ Happinometer เพื่อสร้างความสุขในองค์กร และ เจ เอส Health ด้านบุคลากร มาจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ อสม ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตามหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์จำนวน สิบสาม คน และมีงานวิจัยด้านสุขภาพจำนวน สิบสาม เรื่อง อสม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ได้รับการพัฒนาทักษะและความเชี่ยวชาญ เพื่อดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด ได้แก่ อสมนักรบ อสมนักระบาด อสมมิสเตอร์วัคซีน และอสมนักวิทย์ มีระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิด นอกจากนั้นชุมชนยังมีส่วนร่วมจัดบริการเฝ้าระวังความปลอดภัยนำโดยผู้นำชุมชน ยุทธศาสตร์ที่ สี่ Governance Excellence มีระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ เชื่อมโยงในเครือข่ายบริการ มีระบบการบริหารยาและเวชภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ มีระบบการคุ้มครองผู้บริโภคที่เชื่อมโยงกันทั้งอำเภอ และเป็นต้นแบบการจัดตั้งศูนย์ร้องเรียนระดับอำเภอ มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นที่ศึกษาดูงานหน่วยงานทั้งภายนอกและภายใน มีการวิเคราะห์และสรุปปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยใช้หลักคิดที่ว่า ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ และร่วมรับผลประโยชน์ มีการคืนข้อมูลให้ชุมชนเพื่อใช้วางแผนสุขภาพ มีกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมได้แก่ วัด โรงเรียน ชุมชน ภาครัฐ และภาคเอกชน มีศูนย์การเรียนรู้ในระดับหมู่บ้านและระดับตำบล เป็นต้นแบบในการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ บูรณาการร่วมกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนฆ้อง มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด คน มีการจัดอัตรากำลังเสริมจากโรงพยาบาลบ้านฝาง ด้วยทีมสหวิชาชีพ มาให้บริการในคลินิก เอ็น ซี ดี รูปแบบบ้านฝางโมเดล New Normal ที่สอดคล้องในรูปแบบของการบริหารแบบใกล้บ้านใกล้ใจชุมชนวิถีใหม่ ทั้งในและนอกเวลาราชการ สร้างค่านิยมร่วม ตรงเวลา สามัคคี มีเอกภาพ นำเครื่องมือ Happinometer มาใช้วิเคราะห์ความสุขของคนทำงานพบว่า เจ้าหน้าที่มีความสุขด้านตนเองสูงสุดถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง และค่าดัชนีองค์กรที่มีความสุขร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองหก มีการดำเนินงานของทีมหมอครอบครัวและทีม ซี โอ ซี ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านฝาง ภายใต้มาตรฐาน พี ซี เอ ครอบคลุมประชากรทุกกลุ่มวัยดังนี้ กลุ่มเด็กและสตรีตั้งครรภ์ เน้นการมารับบริการฝากครรภ์ครั้งแรกก่อน สิบสอง สัปดาห์และครบ ห้า ครั้งตามเกณฑ์ ร้อยละ หกสิบ การติดตามเยี่ยมหลังคลอด มารดา และทารก ร้อยละ หนึ่งร้อย การส่งเสริมให้เด็กอายุแรกเกิดถึง หก เดือนกินนมแม่อย่างเดียว งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีการจัดกิจกรรมร่วมกับครูผู้ดูแลเด็ก ส่งผลให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผ่านการประเมินในระดับดีมาก ยังมีการประเมิน COVID Free Setting ผ่านเกณฑ์ร้อยละ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกัน กลุ่มวัยเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ตามโครงการเด็กไทยทำได้ เฝ้าระวังและป้องกันตามเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้งานโภชนาการทันตสุขภาพ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการรับรองในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองจำนวน ห้า โรงเรียน กลุ่มวัยรุ่น มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมเรื่องบุหรี่ สุรายาเสพติด และการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ กลุ่มวัยทำงานมีการตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปี จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เฝ้าระวังโรคอ้วน รณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุ และพบว่าในรอบปีที่ผ่านมาไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน กลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงอายุและผู้พิการ คัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุตามแบบ เอ ดี แอล ครอบคลุมร้อยละ ยี่สิบสอง องจุดสี่สี่ งานแพทย์แผนไทยให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย นวด ประคบ ทั้งในรพสตและสุขศาลา มียาสมุนไพรไว้บริการจำนวน ยี่สิบหก รายการ และช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เน้นการส่งเสริมสุขศึกษา ด้านการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจร งานหมอครอบครัว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานรพสต คณะทำงานในหมู่บ้าน กำหนดบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ มีแผนงานโครงการ และสรุปผลการดำเนินงานหมอครอบครัวทุกปี งานอนามัยสิ่งแวดล้อม ผ่านการประเมินมาตรฐานสถานที่ทำงานน่าอยู่ น่าทำงาน สะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีชีวิตชีวา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินงานตามมาตรฐาน Green and Clean Hospital เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน งานทันตสาธารณสุข จัดบริการครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายตามเกณฑ์ ทั้งเชิงรับและเชิงรุก งานยาเสพติดใช้กระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ ในการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดบุหรี่สุรา ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยชุมชนมีส่วนร่วม ส่งผลให้มีผู้รับการบำบัดโดยสมัครใจในโรงพยาบาลธัญลักษณ์ มีการฝึกอาชีพ เกิดบุคคลต้นแบบ ลดละเลิกบุหรี่สุรา เกิดกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน นอกจากนั้นยังมีการดำเนินงาน To be Number One ในโรงเรียนและในชุมชน งานควบคุมโรคและป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก ใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อนภายในโซน ในการจัดบริการตรวจมะเร็งปากมดลูกในสตรีกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในสถานบริการและเชิงรุกในชุมชน ส่งผลให้การดำเนินงานครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่มีผลการตรวจผิดปกติได้รับการส่งต่อเพื่อรักษาร้อยละหนึ่งร้อยจัดกิจกรรมฝึกทักษะให้แกนนำและสตรีกลุ่มเป้าหมาย สามารถตรวจเต้านมด้วยตนเองได้อย่างถูกต้องร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าแปด การควบคุมและป้องกันโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับการคัดกรองโรคเบาหวานโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขครอบคลุมร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าห้า โรคความดันโลหิตสูงผ่านเกณฑ์ที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพกลุ่มเสี่ยง โดยใช้หลักสูตร สามอ สองส บูรณาการร่วมกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีทีมสหวิชาชีพ ทั้งโรงพยาบาลบ้านฝาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และอสม นักจัดการสุขภาพ ร่วมกันจัดบริการคลินิกโรคเรื้อรังเดือนละหนึ่งครั้ง จัดบริการคลินิกดีแพครักไตที่สุขศาลา ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่ต่อเนื่อง เป็นการจัดบริการในชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน การควบคุมโรคติดต่อที่สำคัญ โรคโควิด สิบเก้า มีการจัดตั้งศูนย์ระดับตำบล โดยมีการจัดทำมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน ควบคุมโรคของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน ที่สอดคล้องกับมาตรการของระดับประเทศ ระดับจังหวัด และดำเนินการภายใต้สี่องค์กรหลัก ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ทำให้เกิดนวัตกรรมธงเตือนภัย โรคไข้เลือดออก มีการเฝ้าระวังและควบคุมโรคก่อนฤดูการระบาด มีทีมเคลื่อนที่เร็วออกสอบสวนและควบคุมโรคในพื้นที่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่พบผู้ป่วยโรควัณโรค คัดกรองค้นหาผู้ป่วยรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงผู้สัมผัสร่วมบ้าน ติดตามกำกับการรักษาผู้ป่วยวัณโรคตามแนวทางการรักษาของแพทย์ โดยชุมชนมีส่วนร่วม ส่งผลให้การรักษาสำเร็จร้อยละหนึ่งร้อย การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค มีการดำเนินงานตามแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ทุกกลุ่มเป้าหมาย ครบชุดตามเกณฑ์มาตรฐาน โรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเป็นปัญหาสุขภาพของประชาชนที่สำคัญของชาวโนนฆ้องอีกปัญหาหนึ่งเช่นเดียวกัน รพสตและชุมชนจึงได้ร่วมกันประชาคมจัดทำแผนงานโครงการแก้ไขปัญหาโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานด้วยหลักสามอ สองส บูรณาการร่วมกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล ขับเคลื่อนนโยบายผ่านเครือข่าย ดี เอช เอส โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการป้องกันโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงในชุมชน มีต้นแบบลดโรคลดเสี่ยง โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และชุมชนรักไต จากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนฆ้อง มีโครงการชุมชนรักไตในทุกหมู่บ้าน เพื่อลดเค็ม ลดโรคลดเสี่ยง ในกลุ่มประชาชนทั่วไปและร้านค้าในพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการปรับเปลี่ยน ลดอาหารหวาน มัน เค็ม ผลการดำเนินงานพบว่าชุมชนมีความรู้และมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ดสิบห้า ลดค่าใช้จ่ายในการเลือกซื้อเครื่องปรุงรสร้อยละสี่สิบห้าด้านการดูแลผู้สูงอายุมีการขับเคลื่อนโดยกองทุน แอล ที ซี และการสนับสนุนของเทศบาลตำบลโนนฆ้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้งการดูแลด้าน ร่างกาย จิตใจ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม มีศูนย์เบญจสุขที่เกิดจากความร่วมมือของผู้นำชุมชนทั้ง สิบ หมู่บ้าน ระดมทุนจากชุมชนจำนวน ห้าแสนห้าหมื่น บาท จัดตั้งศูนย์การส่งเสริมกิจกรรมในผู้สูงอายุ และศูนย์กระตุ้นสมองเพื่อป้องกันภาวะสมองเสื่อม นำหลักพุทธศาสนามาพัฒนาด้านจิตใจ ทำให้ผู้สูงอายุสมองเสื่อม จำนวน สาม ราย สามารถเข้าสู่สังคมได้ ผู้สูงอายุสมองเสื่อม ได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มจากเบี้ยผู้สูงอายุ โดยความร่วมมือจากชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเกิดผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพระดับอำเภอ ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลการดำเนินงานผู้สูงอายุระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดโรคระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลเรื่องเล่าการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนฆ้อง พร้อมแล้วสำหรับการเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่น ระดับจังหวัดและระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยระบบสุขภาพที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีการแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการประชารัฐ ก้าวสู่ชุมชนวิถีใหม่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่มีความสุขกาย สุขใจ สุขเงิน สุขสามัคคี สู่ระบบสุขภาพยั่งยืน สืบไป